สวัสดีครับ จากร้านตูนเซอร์วิสครับ วันนี้นะครับมีตรวจเช็คนะครับ เครื่องเจียนอกเจียในบนแท่นกลึงนะครับ ตัวนี้ลูกค้า นะครับ สั่งจองมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์หนึ่งตัวนะครับ มาดูอุปกรณ์กันนะครับว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ ไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์อ่า ตัวนี้นะครับมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ที่เราแจ้งไว้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลวัตต์นะครับ หนึ่งจุดห้า แรง ตัวนี้นะครับมอเตอร์ upsize นะครับจาก หนึ่ง แรงนะครับมาเป็น หนึ่งจุดห้า แรงเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์นะครับที่ไปกับเครื่องนะครับ ก็จะมี ประแจนะครับสี่ตัว แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเจียนอกอ่าจะเป็นเจียในนะครับ ตัวนี้จะเป็นเจียใน ส่วนตัวที่ติดอยู่กับเครื่องจะเป็นเจียนอกนะครับ แล้วก็จะมีตัวกรีดนะครับ ตัวกรีดหินนะครับ แล้วก็จะมีประแจ L หนึ่งชุดนะครับ สายพานนะครับ สายพานสำหรับ เจียรูในนะครับ โอเค อันนี้คือชุดของเขานะครับสำหรับไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ หนึ่งจุดห้า แรงเช่นกันนะครับ แต่เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้ นะครับ มามาดูมอเตอร์กันนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลวัตต์นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดห้า แรงเหมือนกันนะครับ แต่เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ รายละเอียดของแถมนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็จะมีประแจ สี่ ตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเจียรูในนะครับ เจียรูใน ตัวนี้เป็นเจียนอกนะครับ ตัวนี้เป็นเจียนอก ตัวนี้เป็นเจียรูใน แล้วก็จะมีตัวกรีดหินเพชรนะครับ ให้หนึ่งตัว แล้วก็จะมีชุดประแจ L พร้อมสายพานนะครับสำหรับเจียรูใน นี่ครับ เครื่องเจียนอกเจียในนะครับ บนแท่นกลึง มีทั้งไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์และไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับของเดือนธันวานี้นะครับ จะมีส่งทั้งหมด สี่ เครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแรกนะครับ ชุดที่สองจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับ ที่จะเข้ามา ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทักสอบถามเข้ามาได้สนใจ สามร้อยแปดสิบ โวลต์หรือว่าเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ชุดนี้ นะครับ ก็แจ้งทางร้านมาได้นะครับ ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ